สมัยละอ่อนสาบานเลยว่าไผบ่เกยตี่เลิกโรงเรียนมาแล้วกึดบ่ออกบอกบ่ถูกก็ห่อน้ำปูเฮียปั้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็ขึ้นอยู่บนปลายต้นมะขามปุ่น <laughs> เด็ดมะขามน้อยจิน้ำปูใหม่ๆแล้วก็เอิ้นกันไปเอิ้นกันมาเหยกเหยกเหยกเนาะ <laughs> วันเวลาผ่านไปโว้ยไว้เนาะเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำลาวบ้านผมนี่แหละครับสมัยละอ่อนก็เกยแก้เตียวเล่นน้ำ <laughs> อีเหมาะเหมาะมะขามอ่อนเดือนเก้าแล้วก็น้ำปูเดือนนี้ไอ้น้ำปูลอยละล่องกับบ้านกับจองเดือดบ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 ่มีหยังปึงเต่าตำมะขามอ่อนจิน้ำปูแล้วครับผมล้างขี้ไคลให้มันออกให้น้อยหนึ่งเนาะให้มันสะอาดสะอาดทีละฟักทีละฟักครับแล้วก็วางให้มันยัดน้ำให้น้อยหนึ่งวันนี้เขาจะตำมะขามน้อยใส่น้ำปูครับ <laughs> เครื่องปรุงก็จะมีพริกจีแอนไฟตำละเอียดตักใส่ถ้วยไว้นะครับผมแหนมโดยพริกแดงให้น้อยหนึ่งเนาะมันจะได้หอมและมันจะได้แซ่บๆเนาะหอมขาวยิบมือน้ำปูให้จ้อนหนึ่งครับผมเกลือป่นปลายจ้อนครับ
นั่งเฝ้าน้ำปูใหม่แม่บอกว่าเฝ้าดีๆเด้อไปคือมันนั่งก้นนี่และที่สำคัญน้ำปูของเฮาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ
มาใส่เกลือลงไปแล้วก็เทพริกป่นกับพริกแดงตำให้แล้วครับผมจากนั้นเนี่ยก็ยามบะขามอ่อนที่เฮาล่างใส่ลงไปในครกเลยครับผมน้ำปูบ้านเฮาขาดบ่ได้เน้อตำเลยครับ ใกล้แล้วแล้วถึงแม้หน้าตาเธอจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ฉันก็รักเธอนั้นเมนูนี้ <laughs> ใส่ห้าน้ำลงไปเหี่ยน้อยหนึ่งเนาะปรุงรสลำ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 ครับตักใส่จานกินกับผักเหมาะเหมาะส่วนอีแม่ก็จะกินตำบะเตดอืมหัวจะแข่งกับเฮาหรือเปล่าเนี่ยขอตักมะขามน้อยมาจานใส่ในครกให้น้อยเนาะคนเฮาสมัยเก่าเปิ่นตึกมากมักรสชาติเมืองเมืองจะอีนะครับผม <laughs> วันนี้มีตึงตำบะเตดและก็ตำมะขามน้อยเอ้าของดีกินล้ำกินแล้ววิ่งเข้าส้วมบะตันก็แล้วตัวไผตัวมันเน้อ
ตำขำน้อยใส่น้ำปูรสชาติเผ็ดมาก ใส่พริกป่น น้ำซ้ำใส่พริกแดงลงไปแหมเป็นเมนูไข่คำเราแนะนำมากินหรือใครใครรับ รับรองตาแจ้งแน่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พลจิมเนอร์เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลากันไปก่อน ขอกินตำคำน้อยสักหน่อยก่อน